ศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดยานนาวา จัดปัจฉิมนิเทศปีการศึกษา 2565 พิธีทอดผ้าป่าบำรุงการศึกษาและมอบทุนการศึกษาสงเคราะห์ พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวา ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดยานนาวา เป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศปีการศึกษา 2565 พิธีทอดผ้าป่าบำรุงการศึกษา และมอบทุนการศึกษาสงเคราะห์นักเรียนโดยมีพระเถระวัดยานนาวา พระครูโกศลวิบูลย์กิจ พระมหาชาครินกิติเมธี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา คณะผู้ปกครอง นักเรียนและศิษย์เก่าเข้าร่วมงาน พร้อมรับฟังโอวาทธรรม
เห็นพวกเรามาวัดในวันนี้ โดยเฉพาะผู้ปกครองทั้งหมดนั่นแหละนะ ลูกศิษย์ทั้งหมดที่มาเรียนโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์นี่ก็ถือว่าพวกเราได้เสียสละเวลามาศึกษาเอาธรรมะเป็นอาหารใจสำหรับตัวเรานะ โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์เกิดขึ้นก็เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้ส่งลูกเต้ามาศึกษาเล่าเรียนธรรมะ คือหลักคำสอนว่าหน้าที่ของพ่อแม่เป็นอย่างไรหน้าที่ของลูกเป็นอย่างไรนี่ว่าไว้ชัดเลยนะในที่ปฏิบัติเนี่ย
สำหรับศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพมหานคร เปิดดำเนินการเรียนการสอนวิชาทางพระพุทธศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม วัฒนธรรมไทย และธรรมศึกษา อบรมการศึกษาทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติกว่า 58 ปี โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เน้นปฏิบัติบูรณาการ นำไปใช้ในชีวิต ยึดหลักไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญา เก่งดีมีสุข ให้เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาตามสมควร เพื่อในการดำเนินชีวิต และร่วมขับเคลื่อนพลังบวร บ้านวัดโรงเรียน หน่วยราชการ ศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์จึงได้ถือกำหนดจัดให้มีพิธีปัจฉิมนิเทศ ทอดผ้าป่าบำรุงการศึกษา มอบทุนการศึกษาสงเคราะห์ปีที่ 58 พิธีมอบเกียรติบัตร วุฒิบัตร ตลอดจนการแสดงของเด็กเยาวชนของศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์ด้วย